เลยครับผมวันนี้จะมาทำมะกรูดนะครับผม ถึงไหนแล้ว คลุก คลุก เราจะให้มาดูนะครับ วิธีการคลุกมะกรูดกับเกลือนะครับ
แล้วตั้งกล้องไว้ทำไมตั้งนานวะ
เออไม่เป็นไร นะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เอาใส่เอาถูกครั้งแล้ว ดูนะครับ เออ แล้วคลุกคลุกพอแล้วพอแล้วคลุกคลุกคลุก เออ นะครับจะเอามาใส่ถุง
ครับ มือเปื้อนครับ
ไม่เป็นไรใส่เลย
เราจะใช้มะกรูดประมาณ3ลูก ต่อ1ถุงนะครับ โดยประมาณเพราะว่า จริงๆลูกหนึ่งอ่ะเราผ่าได้4ซีกครับผม มันก็ประมาณ3ลูกมันก็จะเต็มถุงพอดี โดยเกลือครับก็จะช่วยให้ มะกรูด สามารถมีอายุการใช้งานได้มากขึ้นครับ มัดปะ
ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง เนี่ยครับ ได้แล้วครับหนึ่งถุงนะครับ แล้วเราก็จะทำกันต่อทั้งหมดประมาณ10ถุงนะครับ ไปกันเลย
ไปกันต่อ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับนวัตกรรมของเรานะครับ ก็คือที่ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์จากมะกรูดนะครับผม
แล้วก็สำหรับประโยชน์ของมันนะครับ เอาไว้ ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ที่เรา ไม่ชอบกลิ่นของมันนะครับ หรือว่าตามห้องน้ำที่มีกลิ่นเหม็นนะครับ
โดยวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. When you dip, I dip, we dip. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put yours, then I put mine. Then we can dip down low and roll.